หกโรคนี้ควรระวังการกินทุเรียน โรคแรกก็คือโรคเบาหวานค่ะ เนื่องจากว่าในทุเรียนมีปริมาณน้ำตาลค่อนข้างสูง ยิ่งถ้ากินเยอะๆยิ่งทำให้น้ำตาลในเลือดสูงค่ะ ข้อสอง โรคความดันโลหิตสูง ทุเรียนให้พลังงานสูง เวลาที่เราทานลงไปเนี่ยจะมีการเผาผลาญแล้วก็ทำให้ได้ความร้อนอย่างสูงเลยนะคะทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้นได้ค่ะ โรคที่สามก็คือโรคไตค่ะ ในทุเรียนจะมีเกลือแร่โดยเฉพาะโพแทสเซียม แล้วก็ฟอสฟอรัสค่อนข้างสูง ซึ่งสองเกลือนี้คนไข้ที่เป็นโรคไตจะขับออกได้ค่อนข้างยาก ถ้ากินทุเรียนเข้าไปเยอะๆทำให้เกลือแร่ทั้งสองตัวนี้ในเลือดเพิ่มขึ้นอย่างมากเลยค่ะ โรคที่สี่ก็คือโรคหลอดเลือดสมองและหลอดเลือดหัวใจค่ะ ในคนที่มีประวัติเป็นสองโรคนี้อยู่แล้วนะคะ หรือโรคใดโรคหนึ่งก็ต้องระมัดระวังเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าในทุเรียนมีน้ำตาลสูง น้ำตาลที่กินเข้าไปใช้ไม่หมดเปลี่ยนเป็นไขมันค่ะ ไขมันที่สูงก็จะทำให้เส้นเลือดของเรามีปัญหาตามมาได้ แล้วก็ทำให้เกิดโรคสองโรคนี้กลับเป็นซ้ำได้ค่ะ โรคที่ห้านะคะ นั่นก็คือโรคเกาต์นั่นเองค่ะ ในทุเรียนไม่ได้มีพิวรีนสูงนะคะ แต่มีฟรุกโตสสูงค่ะ ฟรุกโตสเมื่อเข้าไปในร่างกายจะถูกเปลี่ยนเป็นยูริกค่ะทำให้เกาต์กำเริบได้ และโรคสุดท้ายนั่นก็คือกรดไหลย้อนค่ะ โดยเฉพาะการกินทุเรียนที่ยังไม่สุกดีนะคะ จะทำให้ย่อยยาก แล้วก็เกิดแก๊สในทางเดินอาหารค่ะ ยิ่งทำให้รู้สึกไม่สบายท้องมากขึ้น กรดไหลย้อนกำเริบได้ค่ะ คอนเทนต์ต่อไปอยากให้ทำเกี่ยวกับเรื่องอะไร คอมเมนต์ไว้ แล้วก็กดติดตามช่องเราไว้ด้วยค่ะ